เอาเครื่องราช คืนไป ไม่เอาสสเฟคนิว เอาเครื่องราชคืนไป ไม่เอาสสเฟคนิว นะ ประชาชนครับโอ้โห แห่กัน นะฮะ บอกว่า ขอเครื่องราชคืนได้ไหม ไม่ต้องให้มันได้ไหมที่มันไป ขอเครื่องราชเนี่ยที่มันบอกว่าอ๋อเซ็นไปตามอ่าหน้าที่อย่างเงี้ย นะ อย่าให้มันได้ไหม เพราะมันไม่สมควรได้จริงๆเลยเครื่องราชเนี่ย เพราะอะไรเพราะมัน fake news อภิปรายเอา fake news มาเรื่องเรื่องวัคซีนเนี่ยโควังโคแวคเนี่ย วัคซีนอินเดียอย่างเงี้ย นะ อภิปรายอะไรอ่ะเอา fake news มาอภิปรายเรื่องโคแวคเรื่องวัคซีนอินเดียจะซื้อวัคซีนปรากฏว่าก็โดนนะผอ.เนี่ยต้องออกมาแฉเลย ต้องออกมาพูดเลย นะครับไม่ได้เห็นกันบ่อยๆนะที่ผอ.ที่หน่วยงานอะไรเนี่ยจะออกมาแฉจะออกมาตอบโต้แบบนี้เขาต้องเหลืออดจริงๆนะครับ เขาต้องแบบว่าเอ้ยมันเกิดความเสียหายจริงๆเขาต้องออกมาชี้แจงเนี่ยผอ.วัคซีนเนี่ย นะฮะบอกว่าเราไม่เคยที่จะไปซื้อวัคซีนอินเดียเลยนะ เราแค่ เขาขอมาขอความร่วมมือในการวิจัยกันเนี่ย นะครับ แสดงความรับผิดชอบยังไงดีครับ นะมีการรับแสดงความรับผิดชอบไหมไม่มี ไม่มีอะไรสักอย่างแถมยังแถบอกว่าโอ้โหเนี่ย นะผอ.วัคซีนเนี่ยต้องมาอ่าเผือกร้อนต้องเอาเผือกร้อนมาแสดงวิ นะ ต้องโยนเผือกร้อนให้ผอ.มาชี้แจงอย่างนี้เลยอะไรเงี้ย ไม่มี ไม่มีความรับผิดชอบใดๆทั้งสิ้น พูดเสร็จแล้วก็ผ่านไป พูดเสร็จแล้วก็ผ่านไป fake news เสร็จแล้วก็ผ่านไป ทำให้คนเข้าใจผิดยังมีคนอีกเยอะครับ นะ ที่เขาเข้าใจผิดกับไอ้พ่อไอ้พวกวิโรจน์เนี่ยไอ้พวกสส fake news เนี่ย นะฮะ เออ มันเสียดายภาษีครับมันเสียดายภาษี นี่เหรอภาษีกู ต้องมาให้ไอ้คนพวกนี้อภิปราย fake news อย่างเงี้ยเหรอ นะนอกจากจะไปนั่งหัวเราะกันอยู่ในสภาแล้วเนี่ย นะไม่เคยสำนึกสำเนียกอะไรเลย มารยงมารยาก็ไม่มี นะ นะครับ เอาเครื่องราชคืนฮะอย่าไปให้มันครับ นะ อย่าไปให้มันเลยครับขอคืนนะฮะ ให้มันไปก็ไม่สมศักดิ์ศรีหรอกครับ ทำคุณงามความดีอะไรให้กับแผ่นดินไปบ้าง นะ มีไหม ทำคุณงามความดีอะไรมีไหม เอาเครื่องราชคืน นะแล้วก็เอาเครื่องลาบไปแทน นะครับเครื่องลาบรู้จักไหม นะ ฟักซินฟักซินใส่ขับขั้ว นะใส่ขั้วใส่พริกป่น แล้วก็ซิมเบิงเนี่ย เออ เอาลาบไปให้มันแทน ให้มันไปนั่งกินซอยจุกับไอ้อานนท์นู่น นะครับ นะ ไม่น่ามาเป็นสสครับคนพวกนี้ เออ ให้ไปเป็นแบบว่าเขาเรียกว่าเสียของอ่ะ เอาไปให้คนอื่นดีกว่า นะเครื่องราชเนี่ยไปให้คนที่เขาสมควรจะได้มากกว่านะ นะ นะครับ เอาไปทบทบให้ลุงตู่นู่นน่ะ นะ โอ้โห ลุงตู่ก็อุตส่าห์อยู่ตอบถึงเที่ยงคืนเที่ยงอะไรแกก็อยู่ตอบเนาะ เออ นะครับ ก็นั่นแหละฮะอภิปรายก็ไม่มีอะไรก็เอาเฟกนิวอะไรมาปั่น นะครับ บางครั้งก็ เยินเยอะ นะอภิปรายไป นู่นนั่นนู่นนี่ไม่มีอะไรเลย นะครับข้อมูลก็ เป็นอ่าเขาเรียกว่าไม่มีอะไรที่จะมาโจมตีรัฐบาลทุจริตอะไรไม่มีเลย เป็นชิ้นเป็นอันไม่มีเลย นะครับเสียเวลาครับ นะ มีแต่การด่าทอบูลลี่ ให้ความเกลียดชังเท่านั้นเอง ข้อเท็จจริงไม่มีเลย ไม่มี
ลำแต่ลำว่า ยายปินลาบคั่วโทร ศูนย์ แปด ศูนย์ สอง เก้า หก เก้า เก้า ห้า หก
สีพันวาภูเก็ตสีพันวาภูเก็ต รีสอร์ทสุดหรูรีสอร์ทห้าดาวโรงแรมของคนมีระดับรีสอร์ท ของคนรักสถาบันสีพันวาสีพันวาเท่านั้นพักแล้วมีความสบายใจพักแล้วมีความสุขพักแล้วมีความโอ้โหสบายใจมากๆสีพันวาภูเก็ตเท่านั้น